สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน chanell วันนี้เรามาคุยเรื่องแพรวพราวแสงทอง โตเกียวไลฟ์ ขายบัตรได้ สองหมื่น บวกไปอีกนะครับ สองหมื่น บวกบวกบวกไปเลย ยินดีกับความสำเร็จและความ จริงใจ นะ ของการทำงานของแพรวพราว แล้วก็ยินดีดีใจด้วยความจริงใจ เพราะเขาก็คือพ่อของลูก ดีใจกับความสำเร็จในทุกเรื่องราวตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกันจนถึงบัดนี้ นี่ก็คือสิ่งที่แพรวพราวเขาได้ระบายนะครับ แต่สำหรับใครจะคิดกับเรายังไงนั่นมันก็เรื่องของเขา เพราะเราก็ดำเนินชีวิตตามวิถีชีวิตของเราแบบนี้มานานแล้ว เราก็สู้เพื่อลูกเพื่อครอบครัวองค์กรของเราเช่นกัน ไม่ได้สู้เพื่อแข่งขันกับใคร ชีวิตคนเราเนี่ยมันสั้น ทำทุกวันให้ดีที่สุดและมีความสุข คือไม่เบียดเบียนใครก็พอ ส่วนใครจะเกลียดเราขอให้มันเป็นปัญหาของคุณ อ่า นี่คือ attitude ครับ นี่คือความคิดของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีลูกสองคนและแกร่งมากๆ เขาต้องเจออุปสรรค เจอคนดราม่าใส่นะครับ เจอพลังลบต่างๆนานา เขาต้องแกร่งขนาดไหน ถึงผ่านมันมาได้นะครับ เขาต้องถูกแขวน นะ แล้วให้คนมาว่ามาให้ร้ายเขา เขาผ่านมาได้ยังไงครับ ทำไมเขาเก่งขนาดนี้ ทำไมแพรวพราวถึงมีจิตใจที่แมนมากๆครับ ทำไมเข้มแข็งอย่างนี้ โดนมรสุมรุมจนแทบไม่มีที่ยืน แต่ยังยืนตระหง่าอยู่กลางเวทีได้โดยที่คนมาดูแพรวพราวเนี่ย แต่ละคนหลากหลายความคิดมาก คุณคิดดูแล้วกันว่าแพรวพราวต้องเข้มแข็งขนาดไหน เมื่อพายุสงบลงภาพที่ทุกคนเห็นคือ แพรวพราวยืนกอดลูกและดูแลลูกทีมงาน นะครับ นี่คือสิ่งที่เรา ควรที่จะโฟกัสถึงผลงานของเขานะ ว่าต่อให้เขาเจอปัญหาขนาดไหนเนี่ยเขาก็สามารถที่จะดูลูกได้ เวลานะครับ อันนี้คือสำคัญที่สุด มันจะเป็นสิ่งที่เยียวยาทุกอย่าง ถามว่าในความจำเป็นของชีวิตทุกคนเนี่ย ไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้แอดดิวจะมาวิเคราะห์ให้ฟัง ทุกคนเกิดมาบนโลกเนี้ย มันจะมีข้อดีและข้อเสีย แล้วก็มีจุดบกพร่องของชีวิต เหมือนเส้นทางถนนนะครับ ที่มันจะมีขรุขระบ้างเป็นธรรมดานะ เราก็เลือกที่จะ เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราตกหลุมลงไป บนเส้นทางที่ขรุขระ เราก็แค่ค่อยๆขึ้นมา ถูกไหมฮะ และเราก็แก้ไขมันต่อไป เมื่อตกหลุมไปแล้ว มันก็เท่ากับว่าเราอยู่ในเหตุการณ์ปัจจุบัน พอตกหลุมไปแล้วปุ๊บ เราก็ต้องรีบขึ้นมาให้ได้ รีบ move on จากปัญหาหรือเหตุการณ์ตรงนั้นให้ได้ ไม่ใช่ว่าไปแช่ในหลุม แต่ต้องรีบขึ้นมาจากหลุม อันนี้คือเปรียบเลยให้ฟัง หลายคนบอกเลยว่าแพรวพราวเนี่ยเก่งและแกร่งมากๆนะ อันนี้พูดถึงแพรวพราวนะครับ ผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวเอาไว้ก่อน เพราะว่าเรามาวิเคราะห์ จิตใจของผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะมันต่างกันนะครับ จิตใจผู้ชายก็อ่อนแอได้ จิตใจผู้หญิงก็เจ็บได้เช่นกัน ฉะนั้นเนี่ย มาพูดเรื่องของผู้หญิงเพศแม่ก่อน เพศแม่เนี่ยจะมีจิตใจที่อ่อนโยนกว่าผู้ชายนะ เราอย่าไปซ้ำเติม ศิลปินคือศิลปินครับ ศิลปินคือ professional การทำงานของแพรวพราวคือ professional ครับ ไม่เอาเรื่องส่วนตัวไปปนกับเรื่องงาน แล้วเขาสามารถทำงานได้แบบมืออาชีพมากๆนะ เป็นกำลังใจให้กับ แพรวพราวแล้วกันนะครับ อยากจะบอกกับแพรวพราวนะ ว่าอย่าไปคิดมาก สู้ๆ ลูกทั้งสองอนาคตก็ต้องเก่งนะครับ ใครที่ไม่ชอบเรา ก็เป็นปัญหาของเขา แต่ส่วนมากพวกที่เกลียด ก็ชอบเข้ามาส่องและคอมเมนต์ ชอบเข้ามายุ่งเรื่องของเขาอะไรประมาณนี้นะ ยุ่งเรื่องชาวบ้านอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจนะ ยังไงก็ชอบความสู้และความแมนของแพรวพราวมากๆ เขาต้องสู้ชีวิตนะครับ อดทน ดีที่สุดให้กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ เรื่องของคนสองคนถ้าเขาจะแยกทางกัน หรือถ้าเขาจะกลับมาคืนดีกัน ไม่ว่าจะเป็นโมเมนต์ไหนเราควรยินดีกับคนทั้งสองคน แต่ใจแอดดิวนะบอกเลยว่าอยากจะให้เขาทั้งสองคนกลับมาคืนดีกันมากๆ เพราะเราเห็นเขาคู่กันมานานนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องข้อผิดพลาดในชีวิต มันคือปัญหาชีวิตคู่ครับ คืออย่าโลกสวยกัน ทุกคนมีปัญหาชีวิตหมดครับ มีทะเลาะกันผัวเมียครับ เป็นเรื่องธรรมดา มีทะเลาะกัน มีเข้าใจผิดกัน มีเรื่องนู่นนี่นั่นเข้ามา เป็นปัญหาชีวิตหลายคนเจอหนักกว่าแพรวพราวอีกนะครับ แต่แค่แพรวพราวเจอปัญหาแค่นี้ แค่เป็นคนของสาธารณชน ทุกคนก็ไปโจมตีเขา นะ ก็อยากจะให้ก้าวข้ามผ่านจุดนี้ไปให้ได้นะ แพรวพราวจะได้มีความสุข เพราะมีลูกที่น่ารักและน่าชังทั้งสองนะครับ แวดล้อมดีก็ดีไป แวดล้อมไม่ดีก็ ไม่ต้องไปสนใจเดินหน้าต่อไป ทุกคนให้กำลังใจ เพราะทุกคนอยากเห็นความอบอุ่นนะครับ อยากเห็นการ move on ความเข้มแข็งของแพรวพราวในเวอร์ชั่นใหม่ แล้วก็อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป เวลาจะเยียวยาทุกอย่างเอง ยังไงก็สู้ๆ อยากเห็นครอบครัวกลับมาเต็มรูปแบบ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอนะครับ พ่อแม่ยังไงก็คือพ่อแม่ ความผิดพลาดคือบทเรียนไม่มีใครไม่เคยทำผิด เมื่อผิดยอมรับผิดก็ควรได้รับการให้อภัย ไม่ซ้ำเติม ต้องให้เวลาพ่อบิ๊กสักพักนะ บอกเลย ต้องให้เวลาพ่อบิ๊กนะครับ วันนี้พ่ออาจจะใจแข็งยืนยันว่าอาจจะเดินหน้าฉันจะไปข้างหน้า แต่สุดท้ายท้ายสุดวันข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้ หรือวันข้างหน้าอาจจะใจอ่อน แต่มันก็เป็นเรื่องของอนาคตไม่มีใครรู้ ยังไงก็ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดแล้วกัน เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่แล้วกันนะครับ แต่ก็ขอให้แพรวๆเข้มแข็ง แล้วก็ยอมใจจริงๆว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่อึดแกร่งแมนมากๆครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปเจอกันใน อี พี ต่อไป ให้กำลังใจแพรวๆครับ สวัสดีครับ